สวัสดีครับป้าพรครับ สวัสดี
จ้า
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีจ้า
ะป้าพรสวัสดีค่ะ
ป้าน้อยสวัสดีครับป้า
สวัสดี
ป้าน้อยสวัสดี
น้อยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมสวัสดีครับ
ค่ะ
เบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง
<chuckles>
เอฟ ซี อัน
อืม
พี่สาวกับน้องสาวครับนี่หน้าตาคือกันบ่ครับ <chuckles> อันนี่น้องสาว
<chuckles> ค่ะ
พี่น้อยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับเอิ้นพี่ก็ได้ครับเพราะเพิ่นเพิ่นบ่ได้เฒ่า
ค่ะ
<chuckles> ป้าพรก็บ่เฒ่าคือกันล่ะครับ
<chuckles>
เฒ่าก็บ่เป็นหยัง
<chuckles> ครับผม
อยู่หั้นแฮ่งเอิ้นแต่ยายเขายังว่าโอ๊ยบ่ทันได้เฒ่ายังว่าเจ้าของเป็นยายอยู่ว่าซั่นยาย
อืม ครับ อ้าวเอาป้าพรกับป้าน้อยก็ได้เนาะครับพี่น้อง
ค่ะค่ะ
แต่ว่า
ป้าน้อย
ค่ะ
อันป้าพรไปทำบุญจำศีลอยู่อยู่วัดมา
ไปปฏิวัติไปปะปะปริวาสกรรม
ปริวาสกรรม
ปฏิวัติกรรม
ค่ะ
ถวายให้นายหลวงกับ
โอ้สาธุสาธุ
สมเด็จ
พระ
พระพันปี
เออ
พระ
หลวง
พระแม่พันปีหลวง
พันปีหลวง ค่ะ
นี่เพิ่นสิเฮ็ดซุปี ห้าธันวาถึงถึงสิบสี่
อืม ที่เพิ่นสวรรคตไปนี่เนาะ
ธันวา แม่น
ค่ะ
ครับทำบุญ
ปีซุปีเพิ่นสิเฮ็ดให้แต่พ่อหลวงพอดีปีนี้เพิ่นได้เอารูปแม่น่ะแม่หลวงแม่แม่พันปีเฮามานำนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
เป็นที่ว่างานประจำปีก็ว่าได้นะ
ครับๆๆๆ
ค่ะ
ปริวาสกรรม
ครับ
ค่ะ
ไปอยู่พุ่นล่ะอยู่ในป่าพุ่นล่ะเอาเต็นท์ไปกางอยู่ในป่าพุ่นล่ะ
บัดทีนี้ป้าน้อยของเรานี่ก็เลย
เออ
มาลงมาแต่กรุงเทพนำ
ค่ะ
ลงมาลงมาเพราะว่าอืม
<chuckles>
เพราะว่าเอื้อยนี่ แต่งของสิไป สิไปนอนวัดนั่นล่ะสิไปเข้ากรรมเนาะเว้าสั้นๆสิไปเข้ากรรมก็เลยยามมื้อแลงเลยมาฝันเห็นแม่คือจั่งนั่งปฏิบัติธรรมอยู่นี่ล่ะแม่อวยไปพู้นเห็นแม่เอ้าอีแม่เจ้ามาหยัง
ครับ เรานั่งเลยบ่ครับ
แม่นพู้นเด้อยู่ลานธรรมพู้นเด้เดี๋ยวนี้เห็นอยู่ลานธรรมพู้นเด้เดี๋ยวนี้เออ
โอ้ โอ้ โอ้ครับๆๆๆ
อืม
เอ้าอีแม่เจ้ามาหยังว่าซั้น
อืม
คือบ่ปลุกเอาน้องมานำแหน่
ครับ
เพิ่นว่าก็เลยว่าก็เลยโทรหาเพิ่นนี่
<chuckles>
อืม
จั่งใดก็ต้องมาเด้อแม่บอก
จั่งใดเพิ่นจั่งได้ลงมาแต่กรุงเทพมาแต่ไปอั่นลานธรรม
ก็โทรเอิ้นเพิ่นมานั่นติว่าในฝันนี่
โทรเอิ้นมา
โอ
เอ้อ ในฝันนี่
เทิงอยากมาหาลูกนำ
เออ เออ
ลูก
อืม
ใน
อยู่นี่
อืม
ในฝันนี่ว่า
<chuckles>
อืม
แม่ว่าก็เลยว่าจั่งใดก็มาจักสองสามมื้อลางานมา
ครับ
อืม
เออ เพราะว่างานนี่มันแบบเรามาเดินเรามาทำเราปฏิบัตินี่
ค่ะ
อุ้ยเพิ่นเฮ็ดคักอีหลีเด้อหลวงพ่อคักอีหลีเด้
ครับ
ค่ะ
อุ้ย
มาติบัติปฏิบัติธรรมนำก็มาหาลูกนำ
เออ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บัดทีนี้มาเดี๋ยวถามอั่น
ป้าน้อย
ป้าน้อยเบิ่งครับ
เออ
ค่ะ
บาดนี้มามาปฏิบัติธรรมนี่มีอิหยังมาซูนมาหยังครับบาดนี้มาอั่นคอกๆแ
มีบ่ บ่มี แต่ว่าได้ยินเสียงย่างอยู่ ข้อยพัดเป็นคนบ่ย้านนะ
โอ้ครับผม
มุ้งนั่นหั้นเป็นมุ้งบ่คือหมู่แหม
มุ้งบ่มิดบ่
ครับ
ค่ะ
เป็นฝาเต็นท์
บ่มีแนวติด
อ
ครับ
ไปมื้อแรกืข้อยก็ย้านอยู่เดะ
ม
ข้อยนอนบ่ค่อยหลับ
ครับ
แบบว่าสามเณรเพิ่นก็มี เพิ่นก็เล่นอยู่ข้างข้าง เพิ่นก็มีเต็นท์อยู่ทางของเพิ่นนั่นนะ
ครับๆ
ข้อยก็อาศัยแบบว่าข้อยก็บ่ย้านปานใด แต่ว่ามันบ่แม่นที่ของเราเนาะ มันนอนยากอะนะ นอนบ่หลับ
ครับ
หมู่เขาเจ้าปิดเต็นท์หมดแม่นบ่เวลานอนนั่น
อืม
ครับ
ค่ะ
ป้าก็ไป เข้าไปแนวเพิ่นให้ ให้นอน อั่น เต็นท์ละคนแม่นบ่
ครับ
ป้าก็เข้าไปนอนก็พยายาม
อืม
สวดอันนั้นอันนี้นั่นนะ
ครับ
ตอนแรกบ่นึก บ่ บ่รู้ว่าหม้องหั้นเป็นดอนปู่ตาเก่าหั้นนะ
ดอนปู่ตาเก่าครับ
เออ ก็นอนอยู่ก็บ่มีหยัง แต่ว่าหากคือจั่งเสียงมีอิหยังมาก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ข้อยผัดเป็นคนบ่ย้านนั่นนะ
อืม
ข้อยก็บ่เมินตาเบิ่ง ข้อยก็เมินตาเบิ่งแต่หม้องไฟแจ้งแจ้งหั้นนะ
ครับ
บาดมื้อสองมาติที่เข้าไปนอนนำเพิ่นนั่น ไฟดับ <chuckles> ไฟดับบัดนี้เต็นท์บัดอยู่ดีดีหบลงมาแหม
อืม
บ่เห็นหุ่ง บาดหมู่เพิ่นก็เข้าเต็นท์หมด เอื้อยล่ะว่ามานอนพี้ก็ได้ เต็นท์เพิ่นน่ะน้อยน้อย เขาไปเบียดกันอยู่ในหั้น
ครับ ครับ
บัดนี้ข้อยหลับเลาบ่หลับติ ล่ะ
อืม ครับ
บ่ได้นอนหมดคืน
เออ มันน้อย เข้าไปสองคนไปอัดกันนั่น
ครับ เพิ่นบอกเลขบ่ครับเจ้าที่บาดนี้ครับ
บ่บอก
บ่บอก
เมื่อคืนนี้ข้อยสิย้านแรง แนวข้อยเราก็รู้เพิ่นเว้าให้ข้อยฟังเป็นดอนปู่ตาเก่าเนาะ
ครับ
มื้อวานนี้ตอนนั้นแหมห้าโมงแม่นบ่ออกมาเพิ่นว่ามานอนเล่น ข้อยมานอนอยู่ นอนอยู่ข้างนอกเต็นท์แม่นบ่ปูสาดนอนน่ะ
ครับ
จักแม่นหยังมายู้ข้อย ข้อยตื่นแหล้วมื้อวาน
มาอยู่หลังเลย
เออ ตอนห้าโมงน่ะ ข้อยก็ตกใจ
อืม ครับ
ข้อยลุกขึ้นแม่ชีอยู่นำกัน ข้อยก็บ่เว้าให้เพิ่นฟังดอก อ้าว แม่นหยังล่ะว่าซั้น ข้อยก็เลยว่า เออ ข้อยลุกขึ้น ไปเราพากันไปพู้น ที่จริงน่ะมีคนมาซุกข้อย อยู่หลังข้อย
อืม ครับ
รู้ รู้สึกเลย
อาจสิเป็น
อืม
สิ่งลี้ลับเนาะ เพิ่น เพิ่นมาซูน
เออ บาดนี้มื้อคืนนี้ข้อยสิย้านอยู่เดะ
ครับ
ตื่นขึ้นมาตีสองแม่นบ่
เอาเรื่องเลขอะเอาเลขให้เพิ่น
ตอนแรกนอนตื่น ตื่นขึ้นมาตีสอง
ไสซื้อลอตเตอรี่ไว้ตัวใดซั้นครับ
ซื้อหนึ่งแปดศูนย์ค่ะ
หนึ่งแปดศูนย์ ได้มาแต่ไสครับ หนึ่งแปดศูนย์ นี่
คิดเอาเองค่ะ เพราะว่าอันนี้ที่เคย
บ่ เว้า ไอ้เลขอิหยังเกาะหลวงปู่นั่นนะ
เลขหลวงปู่นั่นบ่
อืม คือหลวงปู่อิหยังล่ะครับ
อั่น ก็
เพิ่นบอกเลข
นี่ล่ะ
ที่อยู่ที่อยู่วัดนี่นะ
ซั้นบ่ครับ
ที่อยู่วัดนี่ เพิ่นเว้านั่นเดะหนึ่งหั้น
เออ
ที่ว่าอิหยังเกาะ เก้าอิหยังที่เว้าหนึ่งหั้นน่ะ แล้วก็นั่นล่ะข้อยก็จำเอาตัวนั้นข้อยก็เลยมัก
หลวงปู่เพิ่นบอกบ่ครับ
เพิ่นบอก หลวงปู่เพิ่นบอก
อืม
หลวงปู่ที่เป็นอาจารย์กรรมน่ะนะ
ครับ
เพิ่นเว้า เพิ่นเว้าคำนี้ดู๋นะ
เออ
เพิ่นเว้าตัวใดครับ
เก้าหนึ่งศูนย์บ่หรือเก้าหยังเกาะ
เออ
เก้าหนึ่งศูนย์หรือเก้าศูนย์หนึ่ง
เออ
บัดสิมาเดะเพิ่นบอก
อืม
เออเพิ่นเว้า เว้าอยู่ว่าซั้น ส่วนมากคันเพิ่นเว้าน่ะมันสิออกนะ
เออ
ตัวใดเกาะครับ เอา ให้ ให้แน่ ๆ
แต่ว่าเพิ่นได้ยินแต่ว่าเออ
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
ๆ เออ
อือ
แน่นอนบ่ครับ
ค่ะ ข้อยก็
ชัดเจนเลย
ค่ะ ข้อยได้ยิน
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ครับนี่
ข้อยซื้อหนึ่งแปดศูนย์มันใกล้ใกล้กันเดะข้อยก็เลย้มักตัวนี้นำ
โอ แต่เพิ่นบอกนี่ หนึ่งศูนย์เก้า
อือ เพิ่นบอก
ปู่เพิ่นบอก หนึ่งศูนย์เก้า ครับ อ่าจดไว้นะครับ
บัดเพิ่นสิเมือนี่นะค่ะบ่าวแอม
อืม ๆ เพิ่นสิกลับวัดนี่
แม่น วัดแล้ว
อืม
แล้วนี่ล่ะแล้วเพิ่นลาเพิ่นหยังอิหยังกันนี่นะ
อืม อืม
ครับ หนึ่งศูนย์เก้า
ก็อยู่นำ
ลองเบิ่ง
ปฏิบัตินำกันอยู่เก้าคืนเนาะ เก้า
เก้าคืน
อืมเก้าคืน
คืน สวดอยู่เก้าคืน เก้า
โอ้
เก้าคืนกับสิบมื้อ มื้อเช้านี่ติ
ครับ ๆ
มื้อนั้นก็เพิ่นเว้านั่นก็ออกไปแล้ว ข้อยก็มักอยู่หนึ่งสี่ห้าน่ะ
อืม
มันหั้นออกไปแล้ว
ครับ ครับ
ศักดิ์สิทธิ์อยู่เดะเนาะ
ครับ
มื้อนั้นเพิ่นว่าอิหยังเกาะ อั่น วันที่ยี่สิบเอ็ดน่ะ อิหยังเพิ่นเว้าน่ะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
เออ ก็ออกสองสองเลขลาวดอก
อันนั้นติเพิ่น
โอ้ ข้ามฝั่งลาว
อืม
เออ
ครับผม
อันเออ
ข้าม
ข้ามลาว
อัน
ฝั่ง ข้ามฝั่ง
เพิ่นจัดนี่ครบยี่สิบสองปี
อืม ยี่สิบสองปี
นี่ยี่สิบสองปี
เพิ่นเว้า
ครับ
อืม
งานนี่นี่เฮ็ดนี่ปีที่ยี่สิบสอง
อืม ครับ
อืม
เออ
ครับ
ในแนวทางของเฮามันก็ตรงเนาะ
แม่นครับผม
อืม
สองสอง มันออกไปแล้วเมื่อกี้เนาะ
เออแม่นแต่
อืม
อ้าว
เฮาเพิ่นมาบอกตัววังนั่นติเนาะวางเฮาสิออกจากกรรมมานี่
อืม
นี่
หนึ่งศูนย์เก้านี่เนาะ
แม่น
อืม หนึ่งศูนย์เก้า ข้อยผัดซื้อ หนึ่งแปดศูนย์ ว่ามันใกล้กันข้อยก็เลยมักนะ
อืม
ครับ โอ้
<chuckles>
ส่วนตัวนี่ก็คือ หนึ่งแปดศูนย์ ส่วนพระอาจารย์เพิ่น
เออ
ซื้อก่อนแล้วน่ะนะค่ะบ่าวแอมซื้อก่อนซื้อ
บอกอ้าวหนึ่งแปดศูนย์ นำแหน่ ครับ
ซื้อก่อน
ก่อน
ก่อนสิมา
พระอาจารย์สิบอก
เออซื้อก่อน
เออ
โอ้ซื้อก่อนเพิ่นบอกหนึ่งแปดศูนย์
พระอาจารย์ซื้อเออซื้อก่อน
หรือ หนึ่งศูนย์แปด ครับ
หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
นี่ซื้อไว้แต่ก่อนสิขึ้นมา
เออ เออบ่
โอ้ไผมาบอกครับ หนึ่งแปดศูนย์ หรือมักบ่ครับ หรือจั่งใด
มักคิด คิดเอาเอง
โอ้คิดเอาเองอืม
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเลขมากเนาะ
เออ
เลขมัก
แต่ว่าเลขอันตัวนี้นี่แม่นพระอาจารย์เพิ่นบอกสิ
อืม
โอ้ครับๆครับ
วางสิเมื่อวางสินี่ละ
ๆ ๆ อืม
ว่าเลขอายุ อั่น พระราชินี อั่น นั่นล่ะ
อายุพระราชินีเพิ่นจักปีเกาะ
แปดศูนย์
บ่บ่แม่นบ่แม่น
บ่มันมันมักออกตัวนี้อะนะ ข้อยคิดเอาเอง
อืม
ข้อยก็เลยซื้อ
บ่อันเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้านี่เลขพระอาจารย์เพิ่นบอกบ่แม่นเลขอันนั้นดอกเพิ่นบอกก่อนสิกลับ
ค่ะ
อะถือหน่อยครับ
นั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
ก่อนสิเก็บเต็นท์เก็บหยังกันนี่นะ
ครับ ครับป้าพร
อืม แต่ว่าตัวนี้ข้อยซื้อเองแต่โดนล่ะ
อืม
อันนี้นี่เพิ่นบอก
ครับ
อืม
เอาครับ
<chuckles>
เอฟ ซี คันถ้ามักตัวเลข หนึ่งศูนย์เก้า ของป้าน้อยป้าพรของเราก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับ หรือว่า
ค่ะ
หนึ่งแปดศูนย์ ก็ได้ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้มีโชคใหญ่เนาะ ประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ขอบคุณครับป้าพรป้าน้อยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเบิ่งของดีครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ